สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะอยู่กันที่อ่อนนุชรีสอร์ทนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะทำให้ทุกท่านไม่สามารถมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมีการจับฉลากของสมาคมอู่ซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทยจะมีตั้งแต่กลุ่มที่หนึ่งจนถึงกลุ่มที่หกเลยนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะ ได้แก่ คุณสมศักดิ์ ศรีวริยะเวช บจก.สยามเทพาค่ะ กลุ่มที่สอง ผู้โชคดีได้แก่ คุณกิตชัย ยงมั่นชัย อู่เจริญรุ่งคาคลินิกนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ ผู้โชคดีได้แก่ คุณชัยนรินทร์ เลิศชิระธนพงศ์ บจก.รุ่งเรืองออโต้ไฮเทคค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สี่นะคะ ผู้โชคดีได้แก่ คุณกุลศักดิ์สหชัยอนันต์กิจ บจก.บูรณะมอเตอร์คาร์ค่ะ เริ่มกลุ่มที่ห้าต่อกันเลยนะคะ ผู้โชคดีได้แก่ คุณวิชัย พิชยพดุงกิจ อู่สามิตรกาลาดค่ะ และกลุ่มสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่กลุ่มที่หกค่ะ กลุ่มที่หกนะคะ ผู้โชคดีได้แก่คุณ คุณวัยวัฒน์กิจต่อกิจยืนยง บจก.สยามออโต้บอดี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ได้สิ้นสุดไปแล้วสำหรับการจับฉลากทั้งหกกลุ่ม ถ้าอ่านชื่อท่านไหนผิดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำอ่อนนุชรีสอร์ท ตั้งอยู่เลขที่ สามสองหกทับหนึ่ง ถนนอ่อนนุช แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร เราเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดสองหก ศูนย์หกศูนย์แปด หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่สอง หนึ่งแปดสี่สี่ ค่ะ